ใช่ครับ Tesla นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับช่วงนี้คือแบบข่าวเข้ามาเยอะมาก พร้อมๆกันเลย ทั้งเรื่องเทคโนโลยีสุดล้ำที่เขาโชว์ส่ง Model Y แบบไม่มีคนขับถึงบ้านลูกค้าได้เลยนะ ครั้งแรกของโลกเลยนะ
ใช่ค่ะ น่าทึ่งมาก ๆ
แต่อีกด้านหนึ่งหุ้นก็เหมือนจะร่วงหนัก ยอดขายก็ดู เอ่อ ทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แถมยังมีเรื่องร้อนๆ ระหว่างอีลอน มัสก์กับโดนัลด์ทรัมป์อีก วันนี้เรามาลองเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าว่า ภาพรวมจริง ๆ ของ Tesla ตอนนี้มันเป็นยังไงกันแน่
เป็นสถานการณ์ที่อืมซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ น่าจับตามาก ๆ เหมือนมีสองเรื่องคู่ขนานกันไปเลยนะคะ ด้านหนึ่งคือความสำเร็จทางเทคโนโลยีที่แบบว้าวมาก แต่อีกด้านก็เจอกับความท้าทายที่หนักหน่วงเหมือนกันทั้งธุรกิจทั้งการเมือง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ข้อมูลที่เรามีมันบอกอะไรเราบ้าง
เอาเรื่องดีๆก่อน เรื่องที่น่าตื่นเต้น ล่าสุดเลย Tesla ทำเรื่องที่หลายคนบอกว่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้อะคือส่งมอบรถ Model Y ใหม่ให้ลูกค้าแบบไม่มีคนขับเลยนะครับ ขับจาก Gigafactory Texas ตรงไปถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช้เวลาไม่นานด้วยนะ ประมาณ สามสิบ นาทีเอง
ครับ แล้วความเร็วสูงสุดก็ไม่ใช่เล่น ๆ นะ เกือบ ร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่สำคัญคือ ไม่มีคนในรถ ไม่มีคนคุมรีโมทเลย อันนี้คือบนถนนสาธารณะจริง ๆ ครั้งแรกของโลกเลย
อันนี้เป็นหมุดหมายสำคัญมาก ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่โชว์เฉย ๆ นะ แต่มันเป็นการแสดงศักยภาพที่จับต้องได้จริง ๆ ของระบบ Full Self Driving หรือ เอฟ เอส ดี ที่ Tesla เขาทุ่มพัฒนามานานมาก มันทำให้เห็นภาพเลยว่า แนวคิด Robotaxi หรือแท็กซี่ไร้คนขับที่ Tesla เพิ่งเริ่มทดลองแบบเอ่อจำกัดมาก ๆ ในออสตินเนี่ย ถึงแม้จะยังมีคนนั่งคุมอยู่นะคะ เพื่อความปลอดภัย แต่มันกำลังขยับเข้าใกล้ความจริงไปอีกขั้นแล้วค่ะ การส่งมอบรถแบบนี้ได้นี่มันมันยกระดับความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีไปเยอะเลย
น่าสนใจนะครับ ขนาดเลจุน ซี อี โอ เฉียวมี ซึ่งก็เป็นคู่แข่งในตลาด อี วี เหมือนกัน ยังออกมาโพสต์ชมเลยว่า Tesla นี่สุดยอดเป็นผู้นำ โดยเฉพาะ เอฟ เอส ดี เนี่ย ยอมรับว่าเฉียวมียังต้องเรียนรู้อีกเยอะ การที่คู่แข่งออกมายอมรับแบบนี้มันสะท้อนอะไรในวงการตอนนี้ครับ
เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากค่ะว่าในมุมของผู้เล่นในอุตสาหกรรมด้วยกันเองเนี่ยเขาก็มองว่า Tesla ยังเอ่อยังนำอยู่พอสมควรนะ ด้านเทคโนโลยีขับขี่อัตโนมัติ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะเห็นด้วยไปซะหมดนะคะ อย่างจิมฟาร์ลี ซี อี โอ Ford กลับมองต่างมุมเลย เขาเชื่อว่าระบบที่ใช้ LiDAR อย่างของ Waymo เนี่ยน่าจะเอ่อปลอดภัยกว่าหรือสมเหตุสมผลกว่า เพราะ Tesla เนี่ยพึ่งกล้องเป็นหลักเลยใช่ไหมคะ ซึ่งทาง Ford เขามองว่ามันอาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง เช่นเวลาทัศนวิสัยไม่ดี หรือในมุมที่กล้องมองไม่เห็นอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็สะท้อนแนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีที่ต่างกันไปเลย แล้วก็การเดิมพันเรื่องความปลอดภัยที่ต่างกันด้วย
ครับ ถึงแม้จะมีเรื่องเทคโนโลยีก้าวหน้าขนาดนี้ แต่ภาพรวม Tesla ตอนนี้ก็เอ่อไม่ได้สดใสไปซะหมด โดยเฉพาะถ้าดูที่ราคาหุ้น ล่าสุดนี่ดิ่งหนักเหมือนกัน มีรายงานว่าลงไปถึง หกเปอร์เซ็นต์เลย จุดชนวนสำคัญดูเหมือนจะเป็นเรื่องการปะทะคารมกันอย่างดุเดือดมาก ระหว่างอีลอน มัสก์กับโดนัลด์ทรัมป์
โอ้โห ประเด็นร้อนเลยค่ะ เรื่องนี้ เรื่องมันเริ่มจากที่มัสก์ออกมาวิจารณ์ร่างกฎหมายงบประมาณฉบับใหม่ของทรัมป์ผ่าน X อะค่ะ เขาใช้คำว่าบ้าคลั่งและทำลายล้างเลยนะ เพราะร่างกฎหมายนี้อาจจะไปยกเลิกหรือลดเครดิตภาษีสำหรับรถ อี วี ซึ่งอันเนี้ยกระทบ Tesla เต็มๆ แล้วมัสก์ก็บอกว่ามันเป็นการเพิ่มหนี้สาธารณะด้วย
โห แล้วทรัมป์ก็ตอบโต้กลับแรงมากนะครับ กล่าวหาว่ามัสก์นี่แหละตัวดีเลย ได้เงินอุดหนุนจากรัฐบาลไปตั้งเยอะแยะ บอกว่าถ้าไม่มีเงินพวกนี้ อาจจะต้องม้วนเสื่อกลับแอฟริกาใต้ไปแล้ว
แรงมากค่ะ
แถมยังขู่ว่าจะให้หน่วยงาน ดี โอ จี ที่มัสก์เคยเสนอให้ตั้งเองแท้ๆเพื่อลดรายจ่ายรัฐบาล มาสอบเงินอุดหนุนย้อนหลังบริษัทของมัสก์ทั้งหมดเลย หนักสุดคือถึงขั้นพูดว่าจะพิจารณาเรื่องเนรเทศมัสก์ด้วยซ้ำไป
คือความขัดแย้งทางการเมืองระดับนี้มันมันส่งผลต่อความเชื่อมั่นนักลงทุนแน่นอนค่ะ เลี่ยงไม่ได้เลย ยิ่งมาประกอบกับสถานการณ์ธุรกิจที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วย คาดการณ์ยอดส่งมอบรถในไตรมาส สอง ล่าสุดเนี่ย ตัวเลขประมาณการอยู่ที่ราวๆ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ถึง สามแสนแปดหมื่นหกพัน คัน
ครับ
ปีก่อนหน้า
โอ้โห ลดลงเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วคาดการณ์กำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงด้วย ความไม่แน่นอนทางการเมืองมันเลยยิ่งมาซ้ำเติมความกังวลเรื่องผลประกอบการเข้าไปอีก
นอกจากเรื่องดราม่าการเมืองแล้ว สิ่งที่ต้องจับตาแบบใกล้ชิดเลยก็คือวันพุธนี้ใช่ไหมครับ ที่ Tesla จะประกาศตัวเลขยอดส่งมอบรถยนต์ไตรมาส สอง อย่างเป็นทางการ อันนี้ต้องลุ้นกันเลยว่าจะออกมาตามคาดหรือจะเอ่อแย่กว่าที่คาดกันไว้
ใช่ค่ะ ต้องตามดูตัวเลขจริงเลย แล้วถัดจากนั้นอีกไม่นานก็จะเป็นการประกาศผลประกอบการฉบับเต็ม รวมถึงอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือความคืบหน้าของรถยนต์รุ่นใหม่ที่เคยประกาศว่าจะเปิดตัวในปีนี้ การอัปเดตเรื่องนี้อาจจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่จะพยุงหรือฉุดราคาหุ้นได้เลย โดยเฉพาะถ้าตัวเลขส่งมอบกับกำไรมันออกมา น่าผิดหวังอีกครั้ง การมีความหวังใหม่ๆเข้ามามันเลยสำคัญมากค่ะ
สรุปได้ว่า Tesla ตอนนี้กำลังยืนอยู่เป็นทางแยกที่ท้าทายจริง ๆ นะครับ ด้านหนึ่งก็คือความล้ำหน้าทางเทคโนโลยี เอฟ เอส ดี ที่เพิ่งพิสูจน์ตัวเองไปอีกขั้นใหญ่ ๆ แต่อีกด้านก็กำลังเผชิญพายุเลย ทั้งยอดขายที่ดูจะแผ่วลง การแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ความขัดแย้งทางการเมืองที่รุนแรงมาก
อืมคำถามสำคัญที่น่าคิดต่อจากข้อมูลทั้งหมดนี้ก็คือ ความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมที่ Tesla มีเนี่ย จะแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานแรงกดดันรอบด้านนี้ได้ไหม แล้วจะขับเคลื่อนบริษัทให้เดินหน้าต่อไปในระยะยาวได้หรือเปล่า เป็นโจทย์ใหญ่ที่นักลงทุนแล้วก็คนที่สนใจต้องติดตามพัฒนาการกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเลยค่ะ